สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับมาดู การจัดการระบบน้ำในแปลงนาครับ สวัสดีครับพี่จ๋อครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชำนาญศรีทองสุขครับ เกษตรกรชาวนาวันหยุด ก็วิธีการทำนา สลับแห้งแกล้งข้าว การลดต้นทุน อย่างอย่างเรื่องเรื่องน้ำเนี่ย มีปัญหามาก ส่วนมากจะ แก้นาหล่มกันไม่ค่อยได้ไง ที่ผมมาทำสลับแห้งแกล้งข้าวนี่แก้ปัญหานาหล่มได้ เวลาเราจะใช้น้ำเนี่ยตั้งแต่ผมทำนามา เดือนนึงแล้วนะผมเพิ่งขอน้ำไปหนเดียว ขอน้ำจาก หมู่บ้านนะนะ
ครับ
ครั้งหนึ่ง แล้ว เวลาเราทำนาเราก็ เราดำเสร็จอะเวลาจากเราปักดำเสร็จอะเราก็เอาน้ำใส่ น้ำใส่ในแปลงนาให้ทั่วเลย แล้วเราก็อัดไว้ก่อนไม่ให้วัชพืช ขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดออก เปิดออก มาพักเก็บไว้ในเหมืองก่อน น้ำอ่ะ เราจะไม่สูญเสียน้ำไปเปล่าๆไง เปิดเปิดมาเก็บไว้ในเหมือง ตากตากหน้าดินในในนาในแปลงนาเราอะให้มันแห้ง พอมันแห้งเยอะๆจัดๆเข้าเราก็ดึงน้ำในเหมืองอะ ขึ้นไปวนข้างบนใหม่ อันที่มันแห้งก่อนอะ
ครับ
เราก็ไปวนวนปล่อยลงไปข้างล่างเรื่อยๆแล้วก็เอามาเก็บไว้ในเหมืองเหมือนเดิม จะไม่เสียน้ำไปเปล่าประโยชน์ครับ
อันนี้ก็คือ ปล่อยแบบขั้นบันได
การ อ่า นาเป็นแบบขั้นบันได
ครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแล้วครับ นาเป็นขั้นบันไดอ่ะ มันทำยากครับ
อันนี้เราก็เวียนน้ำขึ้นมาใช้
ใช่ใช่เรา น้ำที่เหลือเรามากักเก็บไว้ในเหมืองในนาเราเนี่ยได้ครับ เวลาเราจะใช้เราก็ค่อยดึงวนใหม่ ไม่ไม่เปลืองไม่สิ้นเปลืองน้ำไปเปล่า
อย่างนี้เราก็พึ่งพาตัวเองได้เรื่องน้ำ
ๆนี่วิธี วิธีการประหยัดอ่าครับ
ไม่ต้องไปแย่งน้ำกับใคร
ไม่ต้องแย่งกับใครเลย ก็ตั้งแต่ทำมาเพิ่งจะขอน้ำไปหนเดียว เขาขอกันไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> เพราะของผมมีที่เก็บน้ำไว้ไง
ก็มันไม่จำเป็นต้องบนบ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นคูน้ำ
ใช่ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นมาเราเราเก็บไว้ในในเหมืองเรามั่งหรือในนามั่งอันท้ายอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับในการบริหารจัดการน้ำแบบพึ่งพาตัวเองได้นะครับ
อ่า ใช่ใช่ครับ
จากพี่จ๋อนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ